สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนช็อตวินาทีโมฮัมหมัดอุสมันมูซายิงประตูสุดเหนือชั้นโดยถูกยกว่าเป็น world class ดังไกลระดับโลกโด่งดังอีกแล้วช็อตดังกล่าวนะครับมิเกลโรดริโกยกให้เป็นจังหวะยิงคลาสระดับโลกโดยโมฮัมหมัดอุสมันมูซาแนวรุกทีมชาติไทย โชว์ทักษะสุดเหนือชั้นยิงประตูพาทีมชาติไทยคว่ำอัฟกานิสถานพังงาคว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จ ซึ่งทางมิเกลโรดริโกยกช็อตยิงประตูแบบนี้ไม่ง่ายถือเป็นคลาสระดับโลกจังหวะยิงประตูโมฮัมหมัดอุสมานมูซาช็อตนี้ดังไกลระดับโลกแน่ลูกยิงประตูชัยของโมฮัมหมัดอุสมานมูซาถือว่าเป็นการทำประตูแบบ world class เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลในการเล่นขั้นสูงมากๆถ้าในทวีปเอเชียมีอีกคนที่ทำได้ในลักษณะนี้ก็คือออเซนไทเยบีของอิหร่านและเชื่อว่าลูกยิงประตูชัยของเจ้าเม็ดจะเป็นที่ถูกพูดถึงดังไกลไปทั่วโลกทั้งในเอเชียยุโรปโปรตุเกสสเปนบราซิลอย่างแน่นอนส่วนถ้าให้ผมยิงแบบเจ้าเม็ดขาผมคงหักก่อนก็เรียกได้ว่าไปเล่นในลีกสเปนนะฮะได้วิชามาเพียบกันเลยทีเดียว แฟนไทยว่ายังไงเหงียนตวงอันเปิดสาเหตุทีมชาติไทยจะแพ้เวียดนามก่อนเกมซุปเปอร์แมตช์นะครับจะเปิดฉากขึ้นเหงียนตวงอันกองกลางห้องเครื่องแห่งทัพดาวทองทีมชาติเวียดนาม เปิดสาเหตุที่ทีมชาติไทยจะพ่ายแพ้ต่อเวียดนามในเกมที่ทั้งคู่จะพบกันในวันที่สิบกันยายนนี้เพราะทีมชาติไทยขาดเสาหลักของทีมถึงสองคนอย่างธีราทรบุญมาทันกับชนาธิปสงกระสินซึ่งทางเหงียนตวงอันสุดมั่นใจจะเอาชนะทีมชาติไทยได้แน่ ทีมชาติไทยชุดนี้ขาดเสาหลักอย่างธีราทรบุญมาทันและชนาธิปสงกระสิน ผู้เล่นสองคนนี้มีความสำคัญสำหรับทีมชาติไทยมากปัจจุบันทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเช่นเดียวกับทีมชาติเวียดนาม เราจะพยายามใช้เทคนิคที่โค้ชสอนมาเอาชนะให้ได้ ก็ต้องรอดูกันนะครับในวันที่สิบกันยายนนี้นะฮะออกมาเจิมมา confirm ก่อนแบบนี้เนี่ยระวังเงือบนะฮะถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะออกไปเยือนนะครับแต่สถิติ ในการคุมทีมของมาซาทาดะอิจิอิเจอกับเวียดนามนะครับแดกเรียบ ลุ้นหนักเจ้าภาพเวียดนามหากแพ้ทีมชาติไทยเจอปัญหาใหญ่แน่เวียดนามจ่องานเข้าหากแพ้ทีมชาติไทยนะครับมีสิทธิ์อยู่โซนอันตรายจ่อหลุดโถที่หนึ่งทีมชาติเวียดนามนะครับภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้อันดับโลกร่วงเข้าสู่พื้นที่โซนอันตรายแล้ว หลังประเดิมนัดแรกฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนแพ้ยับคาบ้านให้กับทีมชาติรัสเซียไปถึงสามประตูต่อศูนย์ซึ่งนั่นส่งผลหนักมากทำให้ทีมชาติเวียดนามอันดับโลกมีสิทธิ์ร่วงไปถึงหนึ่งร้อยสิบแปดของโลก เป็นอันดับต่ำสุดในรอบเจ็ดปีกันเลยทีเดียว โดยหล่นไปอยู่ในโซนอันตรายด้วยนะฮะและจะมีผลมากเลยต่อการจับสลากรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันทีมชาติเวียดนามนะครับยังได้อยู่ในโถที่หนึ่งของการแข่งขันแต่ถ้าหากแพ้ทีมชาติไทยนัดต่อไปมีสิทธิ์อันดับโลกของเวียดนามจะร่วงเพิ่มลงไปอีกมีสิทธิ์ที่ทีมชาติเวียดนามจะหลุดอยู่ในโถที่สองของการจับสลากรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นี้นะฮะ โค้ชมิเกลนะครับชี้แจงเหตุตัดชื่อเทิดศักดิ์ปนัดลั่นขอให้เชื่อมั่นนักเตะทั้ง สิบสี่ คนกุนซือโต๊ะเล็กทัพช้างศึกนะครับเปิดเผยอยากให้แฟนบอลไทยเชื่อมั่นนักเตะทั้ง สิบสี่ รายที่มีชื่อไปลุยฟุตซอลโลกพร้อมเหตุตัดชื่อเทิดศักดิ์เจริญพงษ์และปนัดกิติพานุวงศ์มิเกลโรดริโกนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยนะฮะนำลูกทีมลงซ้อมทิ้งท้ายในเมืองไทยณอาคาร เอฟ เอ Thailand เมื่อวันที่ แปด กันยายนตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาก่อนที่จะเดินทางไปลุย ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานในวันที่ เก้า กันยายนนี้ โดยโค้ชมิเกลนะครับได้เปิดเผยถึงความพร้อมของทีมไว้ว่าตอนนี้เราพร้อมเต็มที่หลังจากการฝึกซ้อมกันมา สอง สัปดาห์และแข่งขันอีกหนึ่งสัปดาห์ที่มันมาเราพร้อมเต็มที่แล้วที่จะลงแข่งขันในนัดแรกกับโครเอเชียตอนนี้เราสเกลเสร็จสมบูรณ์แล้วทั้งสองแมตช์ล่าสุดของโครเอเชียที่เสมอกับฮังการี หนึ่งหนึ่ง และชนะโคโซโว ห้าสาม ผู้เล่นของเราเป็นเจนใหม่เกือบทั้งหมดผสมกับตัวเก่าแต่ผมก็เชื่อมั่นในผู้เล่นของเราทุกคน เป้าหมายคือผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้ เมื่อถูกถามถึงการตัดตัวของเทิดศักดิ์และปนัดทางด้านโค้ชมิเกลได้เปิดเผยว่าเกี่ยวกับการตัดตัวจริงๆก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียของผมไปแล้ว แน่นอนว่าก็มีคำถามมากมายถึงเรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำผิดและไม่ได้มีข้อผิดพลาดใดๆแต่เนื่องจากเราเดินทางไปเพียงแค่ สิบสี่ คนและเป็นเหตุผลในการเลือกตามยุทธวิธีที่เราจำเป็นต้องใช้ไปเล่นกับโครเอเชียคิวบาและบราซิลซึ่งชี้วัดจากการฝึกซ้อมความเข้าใจในแท็กติกเกมการแข่งขันที่ผ่านมาทำให้ทั้งสองคนยังทำได้ไม่ตรงตามเป้าที่เราต้องการผมเชื่อมั่นว่าผู้เล่นทั้ง สี่สิบ คนที่เราเลือกไปจะสามารถเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่แข็งแกร่งกว่าได้โค้ชมิเกลกล่าว สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะรวมพลกันในวันที่ เก้า กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงณท่าอากาศสุวรรณภูมิเพื่อออกเดินทางไปยังอุซเบกิสถานและมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบทดสอบเทียมในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ส่วนโปรแกรมนะครับแบ่งกลุ่ม ฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานของทีมชาติไทยณสนามบุคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ นัดที่หนึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชียในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นัดที่สองทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคิวบาวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาและนัดที่สามทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลวันที่ยี่สิบกันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะฮะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็เหตุผลที่กล่าวมานะครับว่า ยังไม่ตรงตามแผนแท็กติกนะครับของการที่จะไปเจอกับทางด้านโครเอเชียคิวบาบราซิลนะครับสำหรับสองสองคนยังไม่ได้อยู่ในแท็กติกที่ต้องวางเอาไว้ เราปิดท้ายกันที่บิสโซลี่นะฮะซิลแข้งยอดเยี่ยมไทยลีกเดือนสิงหาคม ฟอร์มทัพปราสาทสายฟ้านะครับฟอร์มยอดเยี่ยมจริงๆทำผลงานจนคว้าแข้งยอดเยี่ยมในเดือนแรกของซีซั่น กิโยเมบิสโซลี่นะฮะกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยแข้งชาวบราซิลในวัย ยี่สิบหก ปีทำงานประเดิมซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไป ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ นำเป็นดาวซัลโวของลีกนอกจากนี้มีสถิติที่น่าสนใจอย่างนี้ ลงสนามทั้งหมด ห้า เกมนะครับยิง ห้า ลูกทำสาม แอสซิสต์ส่วนร่วมกับประตูโดยตรงถึง แปด ลูกโอกาสยิง ยี่สิบ ครั้งสัมผัสบอลใน กรอบเขตโทษคู่แข่งถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะฮะ ก็ สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับบิโซลี่นะฮะก็ ตอนนี้ก็ลุ้นดาวซัลโวเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เก้า กันยายนนะครับ เรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ